ค่ะสวัสดีค่ะพบกับเราที่ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะเดี๋ยวพาน้องๆออกเดินนะคะ วันนี้ดินมาแล้วนะคะรถมารอแล้ว เดี๋ยวเอาน้องช้างออกก่อนนะคะ อ้วนดีด้าใหญ่เลยนะคะ ตื่นเต้นจะได้ออกเดินนะคะ ครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่ กลับมาจากพัทยานะคะ ครั้งแรกเลย อ้วนใจเย็นอ้วน พี่กิ๊กไปแล้วนะคะ มีเพื่อนๆควานช้างนะคะ มาช่วยด้วย มีควานต้านะคะ เป็นคนขึ้น ขี่พี่กิ๊กนะคะ มีควานขันนะคะ แล้วก็ โอ้ใจเย็นใจเย็น ควานแซมนะคะ มาช่วยนะคะ มาช่วย เดินประกบพี่กิ๊กนะคะ น้องพาเพิ่งมากลับมาจากโรงเรียนนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ใจเย็นอ้วนใจเย็น เดินไม่ทันอ้วนแล้วนะคะรถมารอด้านหน้าแล้ว ใจเย็นอ้วน <laughs> อ้วนจะไปอย่างเดียวนะคะ นะโอ้ยใจเย็น ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เดินเลย อ้วนใจเย็นอ้วน <laughs> คุณแม่อยู่ขวาคุณน้าอยู่ซ้ายนะคะ อ่ะ ป่ายาจะเหลือไหม ไปแล้วนะคะ พี่กิ๊กอยู่ไหนเนาะพี่กิ๊กไม่รอเลยนะคะ ไปก่อนนะคะพี่กิ๊ก ถมดินให้น้องๆนะคะ จะได้นอนสบายนะคะ จะได้นอน สบายตัวนะคะลุกง่าย รถมาแล้วนะคะ ลงดิน8 คันนะคะ8 คันรถ โอ้คุณนะ <laughs> ดีใจยีด้าใหญ่เลยนะคะ ได้เดิน ครั้งแรกนะคะ ตั้งแต่กลับมาจากพัทยานะคะเพิ่งได้เดินเพิ่งได้ออกเดินนะคะ มีเพื่อนๆควานมาช่วย พอควานก็พ่วง3นะคะ มีคุณแม่ แม่อ้วนนะคะ แล้วก็คุณน้า ยากำลังขึ้นนะคะ เรียบร้อย ไม่ได้ถูต้นไม้นานเลยนะคุณน้า ถูกใจคุณแม่นะคะ กินใหญ่เลยนะคะ <laughs> ดึงใหญ่เลยนะคะ น่าจะหายไปหมดนะคะหญ้าบริเวณนี้เพิ่งขึ้นนะคะเพิ่งตัดได้ไม่นาน กำลังขึ้นเรียบร้อยนะคะ ถูใหญ่เลยนะคะคุณน้าชอบนะคะ <laughs> ไม่ได้ถูนาน เอาให้คุ้มนะคะคุณแม่ <laughs> จะเหลือไหมเนาะ เอาเลยนะคะ เอาอ้วนนะ <laughs> ชอบนะคะ ครั้งแรกของอ้วนเลยนะคะ ได้เดินออกมาข้างนอก แป๊บเดียวนะคะ <laughs> แป๊บเดียวนะคะย่า เอาให้หมดนะคะเอาให้เกลี้ยงนะคะ <laughs> นานๆจะได้ออกนะคะ นานๆจะได้ออกสักครั้งหนึ่งเอาให้เกลี้ยงเลย คุณแม่นะคะ ตัวใหญ่มาก จะไปกินยามาแล้วนะคะ <laughs> เอาเลยอ้วนเอาเลยอ้วน สนุกใหญ่เลยนะคะได้ออกเดินนะคะ เอาให้หมดนะคะ วันนี้ อย่าให้เหลือ อย่าให้เหลือเด้ออ้วนเด้อวันนี้ ดีดาใหญ่เลยนะคะคุณน้า <laughs> ดีดากว่าเขาเลยนะคะคุณน้า เอาเลยคุณน้า <laughs> เอาให้เต็มที่เลยนะคะ ชอบนะคะ นานๆครั้ง ออกมาถูตัวนะคะ คุณแม่ก็ทานอย่างเดียวนะคะ ตั้งหน้าตั้งตาทานอย่างเดียวเลย อ้วนเล่นอย่างเดียวนะคะ ไม่กินเลย เรียบร้อยนะคะ ฝั่งนู้นเกลี้ยง <laughs> ไม่เหลือนะคะ เกลี้ยงเลย อายหมดนะคะ วันนี้ <laughs> ไม่หมดไม่กลับนะคะ เอาให้เกลี้ยงเลยเด้ออ้วน อ้วนครับ อ้วน อ้วนไม่กินนะคะ เล่นอย่างเดียว อ้วนถอนอย่างเดียวนะคะ <laughs> อ้วนไม่กิน
พอแล้วบนแซม